สวัสดีค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์ วันนี้พี่ทิพย์จะนำไม้ประดับฟอกอากาศชื่อว่าต้นจั๋งหรือเลดี้ปาล์มมาแนะนำค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มาทำความรู้จักกันเลยค่ะ ต้นจั๋งหรือเลดี้ปาล์มเป็นเครื่องฟอกอากาศจากธรรมชาติจัดสรรมาให้มนุษย์ เป็นพืชอยู่ในตระกูลปาล์มและเป็นไม้ประดับที่สวยทนทาน และที่เด่นก็ในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพของอากาศภายในอาคาร และมีคุณสมบัติดูดไอระเหยของสารเคมีต่างๆได้ดี ต้นจั๋งดูดสะสมเกลือและแร่ธาตุต่างๆไว้ที่ปลายใบ ทำให้ปลายใบแห้งหรือเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เราก็ใช้วิธีตกแต่งโดยตัดส่วนที่เป็นสีน้ำตาลออก ก็จะทำให้ต้นจั๋งสวยงามขึ้น ใบจั๋งสวยงามคล้ายพัดคลี่ออก มีสีเขียวเข้ม และเป็นพุ่มสวยงาม การดูแลก็คือเลี้ยงง่ายแต่โตช้าหน่อยนะคะ ทนแล้งทนแดดได้ ชอบดินร่วนซุย รดน้ำแค่ดินชุ่มก็พอ ปลูกได้ทั้งในกระถางและลงดิน ต้นจั๋งนิยมนำไปตกแต่งตามมุมต่างๆของอาคารหรือห้องนอน เหมาะอยู่ในอาคารหรือห้องแบบปิด เพราะว่าช่วยดูดสารพิษหรือมลภาวะได้ นี่พอรู้จักสรรพคุณหรือว่าประโยชน์ของต้นจั๋งกันแล้วนะคะ ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์และกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นไม้ใหม่ๆกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ